สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้มานาค่ะทุกคน อันนี้เป็นนาของพี่สาวค่ะทุกคนคะ วันนี้เรามาชมเขาเกี่ยวข้าวนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เกี่ยวได้มา 2-3 นาแล้วจ้า นี่ก็เป็นวัวของพี่สาวนะคะ ตัวนี้ตั้งท้องค่ะทุกคน เมื่อกี้เห็นยืนกินฟางอยู่ค่ะ ตอนนี้คงเมื่อยค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวเรามาเดินดูบรรยากาศท้องทุ่งนาของพี่สาวก่อนเนาะทุกคนเนาะ ตรงเมื่อกี้มีแบบเป็นคลองน้อยๆไปด้วยนะคะทุกคนเนาะ ข้าวก็ยังไม่สุกมากนะคะ พี่สาวแม่น้องก็ชอบเกี่ยวตอนที่ข้าวยังเขียวๆแบบนี้นะคะทุกคนเนาะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ยังไม่ได้สุกมากนะคะ แต่ว่าแม่น้องก็เห็นเขาเกี่ยวแบบนี้ตลอดตลอดนะคะทุกคน วันนี้ก็เพิ่งฝนไม่ตกนะคะทุกคน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะตกมาตอนไหนเนาะ แต่ดูสภาพอากาศก็ครึ้มค่ะทุกคนคะ เมื่อช่วงเช้าก็มีแดดค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะยาวมาดูฝั่งนี้ด้วยค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นนาของพี่ชายนะคะทุกคน ความจริงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะสูงค่ะทุกคน นาตรงนี้สูง สูง ตรงนู้นต่ำนะคะ แต่ว่าพี่ชายแม่น้องนี่มาให้เขาเกรดดินออกให้นะคะ เอาดินตรงนี้นะคะ ไปถมตรงไหนไม่แน่ใจค่ะทุกคน แล้วก็ทำให้กลายเป็นแอ่งนาแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ต้องหว่านก่อนเขาด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวเรามาเดินดูสักหน่อยว่าเป็นยังไง เนี่ยค่ะ ข้าวนอนน้ำสุกแล้วนะคะทุกคนเนี่ย สุกกว่าของพี่สาวอยู่นิดนึงอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำเยอะด้วยตรงนี้นะคะ หว่านตรงนี้นี่หว่านตั้งแต่ก่อนเขาเลยค่ะทุกคน เพราะว่าตรงนี้ก็คือต่ำแล้วนะคะ ก็จะทำให้แบบท่วมง่ายมากๆค่ะทุกคน พี่ชายก็หว่านก่อนเขาเลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ แต่ว่าข้าวก็จะเหลือประปรายนะคะทุกคน ส่วนฝั่งนี้นะคะ พี่ชายก็เพิ่งมาปลูกมันค่ะทุกคน เพิ่งมาปลูกมันได้วันสองวันนี้เองค่ะ เพราะว่านาตรงนี้ไม่ได้ทำนาค่ะทุกคน พอรอบเมื่อกี้นี่ก็มีติดขัดอพยพด้วยนะคะ แล้วก็ซึ่งเป็นช่วงนั้นก็ฝนเยอะนะคะ ทุกคนก็ทำให้รถลงไถปั่นไม่ได้นะคะ ทุกคนก็เลยไม่ได้ทำนาค่ะ ตรงนี้เนาะ ก็เลยนี่แหละค่ะ ยาวไปนู่นเลยค่ะ ทุกคนไม่ได้ทำนาเลยค่ะ ก็เลยเป็นนาที่ว่างเปล่าก็เลยมาปลูกมันเร็วค่ะทุกคน ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ หญ้าเต็มเลยค่ะทุกคน โอ้ยนะคะ ทุกคนคะ ปีที่แล้วยังพองามอยู่นะคะ ปีนี้นี่ หญ้าเต็มเลยค่ะ ดูค่ะทุกคน หญ้าเต็มเลยค่ะ ข้าวแทบไม่มีค่ะทุกคน ปีนี้ก็คือ สุดๆเลยล่ะค่ะทุกคน ทางนี้ก็ไม่ได้หว่าน ทางนี้ก็หญ้า แทบจะไม่ได้อะไรแล้วค่ะทุกคนคะ น้ำก็เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน น้ำไหลตลอดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็เท่ากับเรามาเดินดูมาเดินสำรวจนะคะ ว่า แปลงนาของพี่ชายแล้วก็พ่อเป็นอย่างไรนะคะทุกคน ตรงนี้ก็พี่สาวมาหว่าน ตรงนาของพ่อทีหลังค่ะทุกคน แต่ก็ดูค่ะ มีแต่หญ้าเลยนะคะทุกคน มาหว่านหลังแล้วนะคะ หลังสุดๆเลยค่ะ ซึ่งเขาก็ พากันหว่านกันไปตั้งนานแล้วเนาะ แต่ว่าช่วงหลังอพยพที่เรากลับมานะคะ พี่สาวก็มาหว่านนะคะ ทุกคนเนี่ยดูสภาพก็อย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าพี่สาวเขาเสียดายพื้นที่นะคะ เขาก็เลยมาหว่านค่ะทุกคน แต่ว่าก็จะมีแต่หญ้าเลยนะคะ นาฝั่งทางนู้นก็นู่นค่ะที่เห็น เป็นรอยไถไปแล้วนะคะ ตรงนั้นก็ปลูกมันค่ะ พี่ชายมาปลูกมันค่ะ นี่ค่ะทุกคน มาหว่านทีหลังนะคะ ก็ มีแต่หญ้าทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน วัชพืชเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนคะ นู่นค่ะ ตอนนี้รถเกี่ยวก็อยู่ฝั่งนู้นค่ะทุกคน กำลังเกี่ยวข้าวอยู่จ้า ตรงนู้นก็จะเป็นข้าวมะขามเนาะ ไม่รู้ว่าโดยจริงๆแล้วเขาเรียกข้าวอะไรนะคะ เห็นแต่พี่ๆเขาเรียกว่าข้าวมะขาม ข้าวมะขามค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น สระของพี่ชายค่ะทุกคน ที่ขุดพร้อมกับการลอกดินของนาฝั่งนู้นนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้สระมาที่หนึ่ง มีโอ่งไว้ที่นี่ด้วยอันหนึ่ง ดูต้นไม้ต้นนี้ นู่นเห็ดอะไรเนาะ ทุกคนเห็ดอะไรเนาะ ไปดูก่อน เขาคือเห็ดอีหยังนี่ดูสิ กินได้ไหมเนี่ย น่าจะกินได้นะทุกคนคิดว่านะ เนี่ยค่ะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ค่ะ บรรยากาศนะคะ แต่ฝั่งนี้ก็จะสุกกว่าทางนู้นนะคะทุกคนตรงนี้เป็นข้าวมะขามค่ะเดี๋ยวเรามาดูข้าวเม็ดมะขามที่เขาเรียกกันนะคะมาดูใกล้ๆเนาะ ก็จะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะเรียวๆนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ แต่ก็ สีเขาจะแตกต่างจากข้าวอื่นๆนิดหน่อยนะคะทุกคนแต่ดูนอนราบแล้วค่ะ ข้าวนอนราบเลยจ้า ค่ะรถเกี่ยว ก็เหลืออีกหลายนาเหมือนกันค่ะทุกคน บรรยากาศก็ครึ้มนะคะทุกคนค่ะ บรรยากาศครึ้ม แดดมาในช่วงเช้าถึงประมาณเที่ยงค่ะทุกคน พอเริ่มบ่ายๆมาก็เริ่มบรรยากาศเปลี่ยนค่ะ เริ่มครึ้มนะคะเริ่มมีลมนะคะ เนี่ยค่ะ รถเกี่ยวอยู่นู่น ไปค่ะเราจะเดินกลับไปทางนู้นค่ะทุกคน หอยเชอรี่ค่ะทุกคนเยอะเลยค่ะ น้ำก็ยังปริ่มๆอยู่เลยค่ะทุกคน ดอกไม้งามดอกไม้ป่า ทางนู้นนอนราบนะคะ ทางนี้ก็ยังนะคะทุกคนทางนี้ก็ยังเขียวขจีเนาะ เขียวแต่นานี้งามค่ะทุกคนเนาะงามมากเลยนะคะ พี่สาวยังงงๆนะคะว่าทุกปีทางนี้ไม่ค่อยงาม นาทางนู้นอีกที่หนึ่งจะงามนะคะแต่ปีนี้ ไฉนเลยทางนี้มางามนะคะทุกคนดูค่ะ ก็จะได้ทางนี้เนาะ พี่สาวก็ทำนาหลายที่นะคะ ก็จะได้ตรงงามบ้าง ไม่งามบ้างนะคะทุกคน ดูค่ะงามค่ะทุกคน งามแบบตรงนี้ไม่มีหญ้าเนาะ ข้างๆนี้ก็น่าจะเป็นวัวกินละค่ะทุกคน ก็เลยเหมือนเพิ่งแตกมาใหม่นะคะก็ ออกรวงทีหลังค่ะทุกคนคะ นานี้ก็ยังงามอยู่ค่ะเนี่ยค่ะ รู้เหลืออีกหลายนาเลยค่ะทุกคน อีกนานเลยค่ะกว่าจะเสร็จ ฝนจะมาก่อนไหมนะ เนี่ยค่ะ พามาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาค่ะ นานี้ก็ งามฝั่งนู้นนะคะ ทางนี้ก็มีหญ้า บ้างอยู่ค่ะทุกคน ก็จะเดินยากนิดนึงนะคะ แม่น้องก็ลงไปเดินตรงร่องมันนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็เกี่ยวเป็นรถอุ้มนะคะ ทุกคน ขนด้วย รถ กระบะนะคะ ไปแล้วเที่ยวหนึ่งค่ะ ทุกคน ตอนแม่น้องมาถึงนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศประมาณนี้เลยจ้า เกี่ยวข้าวพี่สาวค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้แม่น้องขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ